คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทางด้านของคุณวิวิรดาเนาะหลายคนทราบกันดีว่าน้องสาวของคุณกุ้งสุธิราชก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะล่าสุดแล้วก็มีการอัปเดตอาการแล้วก็เห็นเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าน้องวาคินลูกชายของคุณวิเนี่ยก็มีการถามถึงคุณแม่อยู่ตลอดนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
หรือว่า
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆเกิดจากหลายสาเหตุเช่นนี่ นี่
นี่หยุดเกา
บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน สามสิบ นาทีด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมที่ปราศจากสเตียรอยด์และฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวบรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาใช้บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
อยู่ไหนนะ หาไม่เจอป่วยอีกแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
อย่าให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ตรงนั้นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว เดตตอลสุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน สอง สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ work จริง
อยู่กันต่อกับ เอ ป๊อป ในเบรกที่สองนะฮะคุณผู้ชมครับเบรกนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านของพี่กุ้งสุธิราชเนาะ
ค่ะ
อัปเดตเรื่องราวของอาการของน้องสาวก็คือคุณวิวิรดาหลายคนทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้วก็โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าไม่รู้สึกตัวนานถึงยี่สิบห้า
ค่ะ
วันหลายคนเป็นห่วงแล้วก็ร่วมกันส่งกำลังใจเยอะ
ค่ะ